ครับสวัสดีชาวโลกอ้อวันนี้ผมสิพยายามหนูนะครับชาวบ้านเมื่อได้ไปเยี่ยมหนูเนาะ เยี่ยมหนูเยี่ยมหนู โอ้พยายามฟังนั่นแหละว่าคือแบบว่าโอ้กี่ถูกบ่โป้งขนเลยมื้อนี้ เอาเดี๋ยวมา10หลังนะครับมาลุ้นกันผมนะ หามือแล้วบ่ได้โอ้น้ำตาสิไหล อ่ะ บรรยากาศที่หมู่ซอกเขาก็จะเพิ่นได้จังหน่อย โอ้ผมอยากหางานตามแบบเดียวเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วบาดนี้ ไปเนาะบาดนี้ ต้องออกส่วนพูดครับ เอาสองหลังดีกว่าเอาสองหลังกันเนาะ เอาสองหลังก่อนบาดนี้ มันใส่หน่อยเดียวเนาะมันจึงบ่ถึง ผมว่าย่านแม่นเลยเนาะ โอ้ โอ้หาแต่รถผ่าน เกียร์ยืนล้อมบอมอันมุนน้ำกันนะพี่น้อง นั่นนั่นนั่นเราบ่ควร ผมแบบบ่ถึงโอ้ใส่น้อยสองหลังมา มันสิอยู่หรือบ่อยู่นะ ต้องให้พัดเร็วบ่ก็พัดเร็วพัดเร็วหาตันใส่มัน <laughs> พัดเร็ว เอาเด้อครับบัดนี้ ผมว่าบ่ถือดอกคิดว่าเด้นี่ ได้ยามมันนี่เบิดน้ำมันบ่เป็น500แล้วบ่ทันเดินทันได้หนูอยู่ โอ้เนาะ น้ำตาสิไหล สองหลังเล็กๆผมว่าบ่ถือดอกคิดว่าเด้นี่ ที่สุดบ่ปงคุณที่เก่าหรอคิดว่า โอ้นี่นะพอเอาครับหน้าสอเสน่ห์ไหม โอ้เสียงนี่ก็ที่พักที่พักที่พักใจ บรรยากาศในหมู่เช้าเนาะ ต้องอยากหน้าเหลี่ยมไปหน่อยบ่ได้ทาแป้งนะ บ่รอก็ว่ารอเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็ว่าข่อยละว่าแต่หมู่เจ้ายังว่าหมู่เจ้าเนาะ เอาได้บาด โอ้ยมันแม่นเดี๋ยวๆ โอ้ผมว่าบ่ถือหรอกเด้อผมว่านี่ ว่าแล้วว่า ขี้ตูดบ่โป่งขนนี่เก่าครับขี้ตูดบ่โป่งขนนี่ หนึ่งหลัง โอ้ยเนาะ แต่กิโลพยายามเบิดน้ำมันมัน300-400แล้วมันถือจักเที่ยอยู่ โอ้ โอ้อันนี้ก็คือเก่าซอรออยู่ของมันเปลี่ยนนะก็สิว่าเบิ่งแหน่ เนาะ บ่คอกแคกก็คอกแคกรู้เรื่องนั่นนี่ โอ้ บอกว่ามันอยู่แล้วในคลองไหมดีปานนี้ไหมแต่มันบ่ถือ มันบ่มีบุญเนาะหนูเนาะ สามหลัง โอ้ย กูจะขากแตกตายเดี๋ยวมาถึงแล้ว ฮะ สามเมล็ดมาถือครับสามเมล็ด โอ้ยลอยมองมาถือ <laughs> ตัวอยู่ นี่คือว่าแมนอยู่บ่ เอาไปไว้อยู่นี่ไหม เอาอยู่หันตัว หลังอยู่นี่ดีป่ะ ห่วยหลังอยู่นี่ไหมนี่แม่นตะเขียงไม้ไหมแม่นบ่วะ ตะเขียงไม้เก่าเขาดิ แม่นบ่วะ บ่แม่นวะ บ่อยากบ่แม่นอยู่ดอกคือแม่นวะ ว่าก็จำบ่ได้เนาะ นี่แหละเฒ่าแล้วก็มันเป็นสิล่ะพี่น้องแมวมันจะเริ่ม สติเลื่อนเลือนว่ามันเป็นโรคประสาทเด้ เขาเรียกว่าสติไม่ค่อยดีเอามันอันอิหยังวะ คิดเอาเข้ามาคิดหลายอย่างมันเป็นอันนี้เด้มันเลยหลงลืมๆนะจะว่าเป็นบาปเป็นบอบ่แม่นเด้ โอ้สิแม่นอยู่ดอกสิแม่นอยู่ดอกสิแม่นเขาใส่ไว้ล่ะ คือไม้เขาบ่ได้ออก แต่ผมจำบ่ผิดเด้ <laughs> จำผมไว้เด้อครับ คนที่ว่าหลงนั่นหลงนั่นเรียกว่าเขาเป็นบ้าเป็นบอสติบ่ดีบ่แม่นแค่ว่าหลงอาการหลงลืมเด้อครับจะว่าเด้อ เป็นบ้าบ่นี่บ่คนที่มักว่าเป็นบ้าบ่เจ้านี่เรียกว่าเป็นบ้าเป็นเด็ดขาดเด้คือว่าคนนั้นหลงคนลืม มันมีผู้ใดล่ะว่าเจ้าของเป็นประสาทเป็นบ้าเนาะมีแต่พวกพี่บ้าล่ะ มา ลุยต่อไป บรรยากาศครับแถวหน้าสวนเสน่ห์ โอ้ย เนี่ยโอ้ยหน้าเหลี่ยมผมว่ากันโอ้นั่นนั่นนั่น ผมว่าบ่ได้คือเก่าแล้วมื้อนี้โอ้ยมันเป็นวันหยุดชดเชยวันพระเนาะผมว่า <coughs> โอ้โหบรรยากาศครับเป็นแต่เป็นโรคขี้หนูตายครับ ก็บ่ตายแต่ว่าเพราะผมเลี้ยงหนูนะ คือเขาเกิดมันมีเซรุ่มคือจังงูหรืองูเห่ามันบ่ เอาได้บัดครับ เขาเจ้าตอนนี้เขาเฮี้ยเฮี้ยแล้วตะของอยู่ทงอยู่ท่าอยู่แถมบ่ได้อีกต่างหาก โอ้ย กูก็เบิดคำสิเว้ากับเจ้าของกันเนาะ แต่ก่อนกูก็เป็นผมแล้ว บ่เปลี่ยนหางหนูนี่ ตัวนี้โอ้ฝีมือตก สิไปเป็นนายแบบบ่ละเซาหางหนูแล้ว นี่สองหลังนะครับโอ้โห มาลุ้นกันมาลุ้นกันสองเมล็ดเดียวนี่ ก็บ่ถือก็ถือว่าเอามวนเนาะมาเอามวนเนาะ มาเอาเมื่อยมาเอามวนมาเอาเมื่อย โอ้ ติดหลังปะ ห้อยคนใส่ดิผมใส่สีหลังเอาเพราะผมใส่ไปสองหลังนี่มันเขาจับบ่ผิดนะ โอ้ยมีซอลอยเขา ด้วยเหมือนคือเป็นเทศวะ ดูสิว่ามันเก็บภาพมันอยู่น้อยดอก เนี่ยเจ้าว่าเทวะ เบ้อ โอ้ยบางเนี่ย ร่องรอยการนี่บ่ถือคือเก่า นี่เขาใส่ไว้แตะปีกายยังบ่ถือเอาแต่ของมาใส่หลังก็บ่สิถือคัน เอา โอ้ยตาย อ่ะ โอ้ย บ่คือบ่คือ สองหลังบ่เห็นผลว่าธรรมดาหลังเดียวผมก็ถือเด้ ไปล่ะ โอ้เอ้า มันใส่ไปสองหลังได้อยู่นี่ไหม เอ็นจัง โอ้บ่ถืออีหลีท่าน โอ้ยขี้ทูดบ่ป้องคนครับมื้อนี้ โอ้ย พวกมันอยู่คักๆเด้บ่นี้บ่สิให้เบิ่งข้อนำกันเด้อเขาบ่เสียเด้อ พูดไหมกับจ้างแปลนเด้พูด พูดไหมพูดไหมพูดไหม คันแม่นนั่นแถวบ้านก็เป็นถนนลาดยางเนาะเดี่ยมบ้านเดี่ยมม่วงๆไหม โอ้ยเนาะ ผีบ่สุกใส่พี่น้องมื้อนี้โอ้ย หามื้อเดี๋ยวบ่ได้อยู่นี่ จัดเป็นอาชีพอยู่ไปหา เป็นนายแบบไปเป็นดาราเนาะหางหนูบ่คือไหม มา ต่อไปครับสานี่ เนี่ย เมื่อใส่เสียบุญมาจะยามหนูอย่างดีได้ครับเนี่ย เป็นแล้วล่ะหมอก็ได้ ว่าผมว่าสิใส่หนีได้เมื่อวานไหม เมื่อวานมันลืมข่าวไหม ทำเตี้ย ผมมันมีห้อยอยู่เด้ โอ้ย พอลืมข่าวนี่แหละ นี่ครับลักห้อยเก่ามัน โอ้ย ยางตายกันแล้วครับนี่ โอ้มาผู้เดียวประกล้าศมาเลยครับยังขึ้นว่ามันยังได้อยากถือคมขืนไหมโอ้ โอ้ โอ้ขึ้นเนาะ เนี่ยโอ้ยสวรออยู่ผมว่าถือได้นี่ นั่นกูว่าแล้ววะ โอ้ยสิถูกปกมงคลก็พี่น้องแมว นี่แหละผมว่าหนาเล่าจะคู่เลยเป็นสีกับเล่าคู่มาห่างนู้นมาคือเลยไหม โอ้นั่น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 ม่วน โอ้สิว่าหนาเล่าจะคู่เลยเนาะ ปานนี้ผมคักกว่าได้ปานนี้ไหม หามือมันถือมันสิถือมือได้เหรอ มึงเนี่ย จอรอคือมันบ่มีหนูเด้มันตรงมีหรือไหม โน้นี่แหละเนาะมันถูกจากใครกินข้าวใบกบพี่น้องโอ้ยนั่นนั่นนั่นยังนั่น งูเด้อมันเด่นนั่นงูเด่น เห็นไหมเห็นไหม ลุยลายแล้วมัน โอ้ยเนาะอย่าไปถือตอนเลย สะดุ้งโยงเลยพี่น้องมัน เดี๋ยวมันช็อกเลยแบบนี้ เห็นแต่เครื่องไม้ ว่าถือกี่คือเก่าเนี่ยโอ้ยเนาะเหลืออุกอังเอา โอ้ตายตายสิเปลี่ยนอาชีพเลยพี่น้องเอ้ย สิเปิดค่ายแค่บ่ โอ้ เว้ยแล้วว่าสิเปิดค่ายแค่บ่ได้อยู่บ้านผมว่าเฮียนมีจักหลังเนาะ มันมาเขาต้องมาล้างละ ล้างจักหลังต้องล้างโอ้ยหาบ่ได้ดอก เขาเจ้ามีรถเขาบ่ได้มาล้างร้านเจ้าได้เขาล้างกันนี่เขาก็ดีเพิ่นดอก เถียงผมเถียงใจขาดเลยผมมีประสบการณ์นะผม แถวรถแถวบ้านของผมเนี่ย เปิดค้าแค่บ่รอดจักเจ้าเขาความคิดเขาสิเป็นจังซี่เด้ผมสิเว้าสู่ฟังเด้อ สมมุติว่าเฮียนมีเฮียน100หลังนี่มันสิมีรถอยู่ปิกอัพเนาะ มีอยู่90หลังแถว90คันเนาะ เพิ่นว่าแต่ละมื้อมันต้องมาล้างล่ะจักกี่ไร่แต่มื้อละ10คันพุ่นน่ะขี้ดักแดงผมเถียงใจขาด ปนบ้านเฮาก็บ่ได้ว่าเนาะเขาบ่ได้ว่าเพิ่นดอกคือคำว่าขี้ถี่ก็มีการใช้ได้ซุคนเนาะ ไผสิมาล้างรถเนาะจอดไว้กูบ่ล้างแล้วเพิ่นประเมินว่านี่พวกคือว่าสมองเกินพัฒนาเกินไปบ่ เปิดค่าแค่ผมมีประสบการณ์ขนาดอยู่สุวรรณแท้ๆนั่นสิเก่งแหล่บ่เก่งแหล่แถวบ้านผมท่านมันไปเบิด เขาคิดว่า ไอ้ เฮียน100หลังมีรถอยู่รถปิกอัพอยู่70หลังต้องมาล้างละอยากกี่ไร่แต่มื้อละ10หลังมาคิดได้จังได๋ผมว่าสมองโอ้ยเนาะ แต่คนกรุงเทพฯเขาไม่อยากล้างรถอยู่ อ่ะก็บ่ถือโอ้ย ผมบอกว่าผมว่าสิเถียงอะไรว่าสิแนะนำอยู่ดอกตอนผมมีประสบการณ์ผมก็ขี่รถเบิ่งอยู่เนาะ หนึ่งเด้อค่าแค่แถวบ้านผมบ่รอดดอก ก็ถือว่าร้านลาบเด้อคนอยู่กรุงเทพฯมาสิมาเปิดร้านลาบอยู่บ้านสองนี่บ่รอด อีหลีผมเถียงแล้วหัวประกันเลย โอ้นี่บ่ผ่านบ่ถือด้วย ผมเห็นมันหลายหม่องแล้วไหมเป็นอะไรคือตัวถือ สิไปอยู่บ้านเปิดร้านลาบพะนะเปิดอู่เปิดร้านลาบโอ้ขายดีคักพะนะโอ้ยคิดได้จังได๋ผมบ่เปิดร้านมีแต่เก่งเล่งเสียง ก็เปิดค่าแค่ให้เฮ็ดร้านลาบอยู่นำนั่นแหละเขามาล้างแล้วเขาต้องกินร้านลาบพะนะโอ้ยคนสิเขาบ่กินหรอกครับ คนอย่างแพงกันอยู่เขาว่าเขาบ่กินแตะเฮียนพร้อม เอาได้บัดเด้อ เขาผมว่าเขาความคิดเขาไปไกลโพดไหม ก็ได้ก็ต้องกินเหมือนเขาว่าเนาะ เป็นผมเนี่ยผมมีรถผมบ่ล้างบ่ล้างเอาเองเด้อ <laughs> กี่ที่จังหน่อยนะเขากี่ที่เขาสิง เขาก็สิฮ้อไปกินตะเฮียน <laughs> สิมากินลาบพะนะคันลาบว่า50 60แต่ละมื้อมึงสิบ่ตายบ่ดิ โอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ดีครับผู้ใดกินกินก็แซ่บไปแล้ววะแต่ผมนี่ผมบ่เอา <laughs> โดนๆกินเที่ยนึงคืออยู่ลาบ ผมว่ามันอยู่นี่ได้หลังหนึ่งไหม นี่แม่นบ่วะ โอ้ย เกือบบ่ถึงแล้ว โอ้ย แต่กูจะฮากแตกตายเด้อ เป็นหยังก็บ่หมานเนาะ เป็นหยังก็บ่ขึ้น แค่นั้นตะเหรียญหำเจ้าของเนาะ โอ้ เผลอแป๊บเดียวพุ่งเลย โอ้ หยอกนะครับ หยอก หยอก รู้จักว่าแม่นอยู่บ่ ก็ว่าแม่นอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าจะเบิ่งหนังโป๊นะผู้ชม บ่ดีนะ เสียสุขภาพจิต โอ้ยครับ สายเงี้ยร้องครับนี่ โอ้ นี่ พุ้น โอ้ย มันหูแบบ มันบ่มีเป็นไปบ่ได้ครับบางนี้ พุ้นนะ หลังสุดท้ายแล้วครับ บ่ได้ ได้ก็บ่ได้แท้มื้อนี้ ขี้ทูดบ่โป่งขนคือเก่า โอ้ย เอามาแล้ว รู้รอดเป็นนานอีหลี มื้อผมบ่ใส่ได้แบบผมพอแล้ว ผมสิเซาใส่บ่วง ผมสิใส่กระแตอยู่ ว่าบ่ได้สู้มืออยู่ กระแตมื้อละสาม สองสามตัวอยู่ หนูผมเซาใส่แล้ว ถ้าผมขี่รถใส่ยามมื้อนี้เบิดน้ำมันบ่จักร้อยโล หูนี่ไหม โอ้ ป่องนี่ตัวนี่ไหม ป่องนี่กูบ่ใส่ ใส่บ่วะ เราใส่อยู่นะ ผู้หญิงแขกไว้อยู่เลยนะครับ ว่าหันอะไร เดี๋ยวผมรอเบิ่งจังหน่อยก่อน ต้องกับแป้นเปลี่ยนด้วยนะ สิบ่แม่นอยู่ เอาที่เสียน แม่นอยู่เพิ่นว่า เดี๋ยว หาผมเดี๋ยววางอีกจักสองสามเมล็ดหน่อย โอ้ เดี๋ยวผมจะมารอเบิ่งใหม่นะมื้อนี้ มื้อนี้ผมฮ้อนแล้วไหม <laughs> ยางตายออกแล้ว เดี๋ยวมื้อแลงผมสิมารอเบิ่งใหม่อยู่ เพราะว่าอยู่นี่มันมีแค่นี้ โอ้ จบการรายงานข่าวนะครับ จากทีมงานข่าว อสม อบต. กศน. โอ้ สวัสดีครับ